ฮัลโหลสวัสดีครับพี่น้องปองปกพี่น้องปองปายมื้อนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินคือเก่าเหมือนเดิมนะครับกับบรรยากาศ อยู่บ้าน นะครับพี่น้องครับ อยู่บ้านเสี่ยอ๊อกอยู่ผู้เดียวนะครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องอีกรอบนะครับพี่น้องมา ทักทายกันมื้อนี้นะครับพี่น้อง บรรยากาศก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ก็ยังฝนสิตกนี่แหละครับพี่น้องครับ โอ้ บรรยากาศก็ยัง ฝนสิตกนี่แหละครับพี่น้อง ฝน นะครับเลยมาทักทายพี่ทักทายน้อง นะครับบรรยากาศใน อยู่บ้านเสี่ยอ๊อกนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังไรนะครับพี่น้องก็มาทักทายพี่ทักทายน้องคือเก่านะครับพี่น้องครับ เป็นไงเนาะนะครับบางคน กำลังอยู่สำนักงานคิดฮอดบรรยากาศสำนักงานเนาะครับพี่น้องครับ นี่ก็มาไทย กับบ้านเสี่ยอ๊อกก่อนนะครับ รถคู่ใจนะครับ โอ้ หมก โอ้หมก ครับ หมกป่า มันยังน้อยนี่ โอ้ต้มเนื้อ นี่ นะครับพี่น้องโอ้ย ฝากพี่ฝากน้องไว้น้ำเด้อนะครับ ฟืน นะครับพี่น้องฟืน ไม้หลังเก่านะครับ คลิปนี้บ่มีอย่างไรมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆนะครับในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินนะครับ จักสิเว้าหยังพี่น้องบ่มีหยังมานำเสนอนะครับ บรรยากาศ นะครับ จักหน่อยก็สิไปหา เลาะถ่ายคลิปนะครับพี่น้องครับ จักหน่อยหาเลาะถ่ายคลิปตัวบ้าน เดี๋ยวให้กินข้าวกินน้ำก่อน นะครับพี่น้อง สิมาถ่าย บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับพี่น้องครับ วันนี้มากิน หมกนะครับหมกกับ ไว้นะครับพี่น้อง แซ่บๆน้ำกัน เสี่ยอ๊อกก็อยู่ผู้เดียวนะครับเฮียน เฒ่าแม่กับเฒ่าพ่อเราก็ไปอยู่อีกหลังนึงนะครับ โอ้ ก็มาทักทายพี่ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อที่กดติดตามนะครับ ในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินนะครับ ก็ที่มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ต่างๆนะครับ คลิปนี้ก็มาทักทายพี่ทักทายน้องนะครับ กับบรรยากาศในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินนะครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดอิหยังให้พี่น้องเบิ่งนั้น พี่น้องจั่งรอติดตามนะครับ ในคลิปช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินนะครับ พี่น้องครับ ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับ ที่กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินนะครับ พี่น้อง ก็อย่าลืมกันเด้อนะครับ พี่น้องครับ อย่าลืมกันเด้อนะครับ ทักทายเขานะครับ เดี๋ยวสิไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เฮ็ดคลิปต่างๆนะครับ พุ้นละ 30 พุ้นละครับ จั่งสิพ้อกันมื้อปิดฤดูกาลหมอลำเพชรลำเพลินเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่มีหลาย เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ